สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันแรก วันแรกที่ทำงานของปีแล้วก็เป็นคลิปแรกของปีผมเนาะ มาด้วยประเด็นร้อนเลย กำลังเป็นที่นิยมนะครับ เรื่องการปลูกทุเรียนไม่แกะถุงนะครับ ผมไปรวบรวมข้อมูลจากในเน็ตมา แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังว่า ข้อดีข้อเสียเป็นยังไงนะครับ มีใครว่าอะไรยังไงเกี่ยวกับการปลูกทุเรียน แบบไม่แกะถุงนะครับ พี่เจ้าของสวนที่ปลูกรูปนี้ผมขออนุญาตนะครับ เอารูปมาเอ่อพี่เขาค่อนข้างพอใจนะครับ พอใจเป็นอย่างยิ่งในการปลูกทุเรียนแบบนี้นะครับ เนื่องจากผ่านไปหนึ่งปีแล้วเนี่ยนะครับ ทุเรียนก็ยังไม่ตายนะครับ รอดเอ่อพี่เขาบอกว่าเป็นการปลูกเลียนแบบที่อยู่ในร้านกิ่งพันธุ์นะครับ เขาบอกว่าทำไมมันอยู่ในถุงในร้านกิ่งพันธุ์มันไม่เห็นจะตาย เออทำไมเรามาปลูกมันตาย พี่เขาก็จัดการปลูกทั้งถุงซะ รอดครับหนึ่งปี ต้นสวยอยู่นะ อ่า ถุงข้างๆยังอยู่นะครับ แต่ว่าปาดก้นถุงออกนะครับ ก็คือปาดก้นถุงออกแล้วก็ แต่ว่าถุงข้างๆยังอยู่ ผมว่านะ อ่านๆมาหลายๆเว็บนะ เขาบอกว่าสำหรับดินเหนียว หรือว่าสภาพที่ไม่เหมาะกับการปลูกอย่างยิ่งนะครับ โดยเฉพาะสวนนี้พี่เขาบอกว่าเป็นสวนเก่าที่มีกิ่งไม้รากไม้อะไรเยอะมาก พวกดินเหนียวพวกอะไรที่น้ำแช่รากขังรากรากเน่าโคนเน่านะครับ ปลูกแบบนี้รอดเขาเออบอกว่ารอด เดี๋ยวผมจะไล่ๆไปเรื่อยๆนะครับ หนึ่งปีนะครับรอด แล้วก็มีพี่คนนึงนะครับ ทดลองปลูกแบบไม่แกะถุงนะครับ อายุสี่สิบปี เอ้ยสี่ปีนะครับ สังเกตว่าสี่ปีเนี่ยถุงยังเหนียวอยู่เลยนะครับ ถุงอยู่ตรงนี้นะครับ ถุงยังเหนียวอยู่เลย ยังไม่ขาดยังไม่อะไรเลย ยังเหมือนเดิมเลยครับ เออ ดีจังเลยถุงนี้ ดีครับ พี่คนนี้ปลูกไว้หลายต้นนะครับ อันนี้อายุสี่ปีนะครับ สูงประมาณสองเมตรนะครับ ต้น อ่า พี่เขาพอใจนะครับ พอใจในการปลูกทุเรียนแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าพี่คนเจ้าของคลิปเนี่ย เขาปลูกแบบเกษตรผสมผสาน ปลูกในป่าเลย ไม่ได้มาคอยฉีดยาใส่ปุ๋ยอะไร ก็คือปลูกแล้วก็ปล่อยไปเลยนะครับ เป็นป่าที่เป็นเกษตรที่ทำเชิงป่านะครับ ปลูกต้นไม้เยอะๆ ปลูกต้นไม้หลายๆประเภท ปลูกทิ้งขึ้นไว้เลยครับ เก็บเห็ดเก็บผักกินนะครับ แล้วก็รอเวลาต้นตัดต้นเนาะ นี่ครับต้นใหญ่อยู่สี่ปี ส่วนเจ้าของสวนนี้สวนใหญ่นะครับ แล้วก็ขายกิ่งพันธุ์ด้วยนะครับ พี่เขาบอกว่าถ้านานๆไปเนี่ย ถ้าต้นเขาแข็งแรงมากๆเนี่ย ราก เขาจะออกมานอกถุงได้ เขาจะปีนขึ้นมาบนถุงเลยโอ้จริงเหรอ ผมก็ยัง ไม่ค่อยแน่ใจแต่ก็ว่า มีรากครับมีรากนี่พี่เขาก็ให้ดูว่ารากรากมันจะเป็นขยึกขยึกหน่อยนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนนี้คงอยู่ในถุงเนาะ ผมว่านะถ้าเกิดว่า สภาพอากาศเลวร้ายหรือสภาพพื้นที่เลวร้ายจริงๆถ้าปลูก สักปีหนึ่งแล้วมาดึงถุงออกมันจะเป็นยังไง จะดีกว่าไหมดีกว่าที่ทิ้งถุงไว้ถึงสี่ปีนะครับ นี่ครับสี่ปียังเหนียวอยู่เลย มียูทูบเบอร์นะครับที่ ไม่ชอบวิธีการปลูกแบบนี้ก็มีนะครับ เขาได้ติดติงเรื่องแต่ก่อนเป็นเพิ่งแกะถุงนะครับนี่ครับเพิ่งจะแกะถุงออกครับเห็นรากใหญ่ๆไหมรากเขาตั้งดิ่งลงมาเลย ยังเป็นรูปถุงอยู่เลยครับเพิ่งดึงถุงออกตะกี้นี่เอง เขาบอกว่ามันเสียระบบรากรากมันแผ่ไม่ได้ YouTube ช่องใหญ่นะครับช่องใหญ่มาก ผู้ติดตามแสนหลายแสนนะครับ รากแผ่ไม่ได้แล้วก็เสียระบบรากแล้วก็ทำให้ต้นล้มง่ายอันนี้จริงนะครับต้นนี้ใหญ่มากครับต้นนี้เกือบเท่าขาเลยครับแต่ว่าแค่เขย่านิดเดียวนี้สั่นไปทั้งต้นเลยก็คือรากใหญ่ๆนี่แทนที่จะแผ่มา เกาะดินไว้นะครับกับ ดิ่งลงข้างล่างอย่างเดียวเลย แต่ก็มี เพื่อนๆชาวสวนทุเรียนนะครับที่ อยู่ในโลก YouTube นะครับออนไลน์ คิดเห็นยังไงบ้างกับคลิปนี้นะครับ มีคนบอกว่าเออ ก็โตดีนะ <laughs> เขาบอกว่าโตดีนะครับทั้งๆที่คลิปนี้อ่าเจ้าของคลิปนี้พยายามสื่อว่าปลูกแบบนี้แล้วรากเขาผิดธรรมชาตินะครับ ก็ยังดีนะที่โตขนาดนี้ โตครับโตจริงผมว่าอัตรารอดเนี่ยจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะสำหรับการปลูกแบบนี้แต่ว่าหลังจากนี้ก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณาเองแหละครับ เจ้านี้มาแรงเลย บอกอะไร บอกอะไรเราได้บางอย่างถึงแม้อยู่ในถุง รากก็ยังหากินได้ ยังอุตส่าห์โตได้ขนาดนี้บางคนปลูกทำตามขั้นตอนที่เหล่าอาจารย์ทั้งหลายแนะนำยังตาย แล้วท่านคิดยังไงครับก็ แล้วแต่ตัวท่านนะครับผมเอาข้อมูลมาให้ดูเนาะ สำหรับผมนะคิดยังไงก็ไม่สำคัญละครับ เอาข้อมูลมาให้ท่านดูท่านคิดยังไง ก็ แล้วแต่ท่านต้นใหญ่ต้นอะไรผมก็มาให้ดูหมดแล้วเนาะตัดสินใจเองครับว่าจะปลูกแบบ ธรรมดาหรือว่ามีวิธีปลูก ที่ดีกว่านี้หรือว่าวิธีนี้เป็น วิธีปลูกที่อัตรารอดสูงนะครับสูงจริงนะครับ แล้วแต่ท่านตัดสินใจเองเลยครับทุเรียนท่าน สวนท่านปลูกเองครับ คิดเองครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ